สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอประกอบคอลัมน์ Used Report นะครับโดยนิตยสาร Riding กับผมเขมรัตน์สุธรรมวาทครับ Used Report ของเรานะครับก็จะเป็นคอลัมน์ซึ่งเป็นการทำรีวิวผลิตภัณฑ์จากการใช้งานจริงนะครับ เน้นว่าเรานำไปใช้งานในการทดสอบสถานการณ์จริงมาแล้วนะครับ จึงนำความคิดเห็นนะครับ ตลอดจนรายละเอียดของสินค้ามานำเสนอกันครับ เห็นอยู่ข้างผมแล้วนะครับ ก็คือรองเท้าสำหรับการขับขี่รถจักรยานยนต์วิบากครับ วันนี้เรา มาแนะนำกันก็คือ Acerbis นะครับรุ่น Scotch นะครับ Acerbis นะครับถือว่าเป็นเจ้าพ่อของการผลิตพลาสติกเจ้าหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในการผลิตรองเท้าเนี่ยก็จะเป็น ชิ้นส่วนซึ่งผสมกันนะครับ ระหว่างหนังกับพลาสติกนะครับ ซึ่งพลาสติกเนี่ย Acerbis มีความถนัดอยู่แล้วนะครับ จึงไม่เป็นปัญหานะครับในการออกแบบนะครับ อ่ะมาดูกันครับว่า เจ้า Acerbis Scotch เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นรองเท้าในลักษณะของการ สวมใส่ดูแล้วก็ดูทะมัดทะแมงดีนะครับ ทะมัดทะแมงดี แล้วก็อย่างแรกที่ต้องดูเลยก็คือพื้นนะครับ Acerbis Scotch เป็นรองเท้าที่ใช้พื้นแบบเย็บนะครับ แล้วก็จะมี หัวเป็นเหล็กนะครับ ซึ่ง จะให้ความทนทานในการใช้งานระยะยาวได้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนของการป้องกันเนี่ยก็จะมีการเสริมพลาสติกหนานะครับ ในส่วนของส้นเท้านะครับ ในส่วนของด้านหน้าแข้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นกันความร้อนในตัวนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น หนังนะครับ แผ่นหนัง นะครับโดยเฉพาะด้านข้างเนี่ยครับก็จะเป็นหนังกันความร้อนอีกทีหนึ่งใช้สายรัดแบบสี่สายนะครับ โดยที่ตัวล็อกสายเนี่ยจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งตัวล็อกที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ต้องคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับ ว่ามันอาจจะ มีขนาดที่เรียวเล็กนะครับ เวลาที่ เวลาที่ดึงออกเนี่ยครับอาจจะต้องออกแรงกันมากนิดนึงนะครับ จากมุมเปิดนะครับ ซึ่งซึ่งมีให้ให้เกี่ยวนิ้วได้ค่อนข้างน้อยครับ ส่วนในตอนใส่เข้าไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ดึงสายรั้งเข้ามาเกี่ยวเข้าปั๊บแนบไป แล้วก็ต้องใช้ออกแรงกด หรือ ตบสักครั้งหนึ่งครับ มันจะแน่นสนิทเลยทีเดียว สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะครับ กับรองเท้ารุ่นนี้ก็คือ ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาหรือว่าไม่ใช่ลักษณะของวัสดุอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เป็นความรู้สึกในการสวมใส่ครับเพราะว่าด้านในเนี่ยบุมันดีมากนะครับก็คือเวลาที่เราสวมเท้าลงไปเนี่ยจะรู้สึกเลยถึงความนุ่มลื่นและก็เนียนเท้ามากนะครับด้านในเวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเคยไหมครับที่เราจะรู้สึกถึงตะเข็บหรือรู้สึกถึงรอยต่อของ วัสดุด้านในแล้วก็เป็นที่มาของการที่รองเท้านั้นอ่ะมันจะกัดเท้าเรานะครับทำให้ เจ็บเวลาที่ใส่นะครับแต่สำหรับ Acerbis Scotch เนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากๆนะครับในความรู้สึกที่ อย่างที่บอกครับทั้งเนียนนุ่มแล้วก็สวมใส่สบายนะครับอันนี้ ไม่มีอาการกัดเท้าเลยครับรู้สึกว่าคล่องแคล่วตั้งแต่ใส่ในครั้งแรกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบานะครับต่อข้างนี่ก็ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นนะครับใส่สบายๆสำหรับการที่ ขับขี่นะครับก็จะ รู้สึกว่าไม่เกะกะไม่เทอะทะแล้วก็น้ำหนักไม่มากนะครับ Acerbis Scotch นะครับหลังจากที่ได้ทดลองแล้วเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าที่มีคุณสมบัติเด่นก็คือสวมใส่ง่ายนะครับน้ำหนักเบาสำหรับมือใหม่นะครับซึ่ง จะรู้สึกว่าเออมันใหญ่มันหนาใส่ไปแล้วจะหาเกียร์เจอไหมจะเปลี่ยนเกียร์ถูกไหมอยากให้ลองดูนะครับสำหรับรุ่นนี้น่าจะทำให้ท่านสบายเท้าแล้วก็เข้ากับรถได้ไวก็ฝากไว้แนะนำรุ่นหนึ่งครับตัวนี้คืองานด้านในเนียนและเนียบมากนะครับน้ำหนักเบา ราคาก็เบาด้วยครับเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณร้านเดอร์ช็อปนะครับซึ่งนำรองเท้ารุ่นนี้นะครับมาให้เรารีวิวสู่ท่านผู้ชม รายละเอียดเพิ่มเติมของ Acerbis Scotch Boots นะครับ สามารถ ค้นหาเอกสารยืนยันกันได้นะครับทางนิตยสาร Riding นะครับฉบับที่สองสองหนึ่งนะครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Me gusta tocar el cuero. Rumbero, rumbero, yo soy rumbero. Vamos a tocar los cueros. Rumbero.